สวัสดีค่ะ เด็กๆ วันนี้ก็มาพบกับครูเอมนะคะะเมื่อวานก็โรงเรียนหยุดไปนะคะ แต่ปกติแล้วคลิปครูเอมวันจันทร์ก็ไม่มีอยู่แล้วนะคะอ่าเรามาเจอกัน วันนี้ครูเอมจะสอนเรื่องพยัญชนะและสระที่ไม่ออกเสียงนะคะ เด็กๆอ่ามาดูผังการเรียนรู้ของเราก่อนนะคะ ก็คือหนึ่งเนี่ยคำที่มีพยัญชนะที่ไม่ออกเสียงก็ได้แก่ตัวหอหีบ แล้วก็ตัวรอเรือนะคะส่วนสระที่ไม่ออกเสียงก็จะได้แก่สระอุกับสระอิค่ะ อ่าทีนี้นะคะหัวข้อที่เราจะเรียนก็คือความรู้คำที่มีพยัญชนะและสระที่ไม่ออกเสียง แล้วก็คำศัพท์พื้นฐานอ่านะคะ แล้วก็สังเกตเนื้อหานั่นเองอ่าเรามาดูก่อนนะคะ ตัวอย่างคำคำที่หนึ่งขว้างจักรคำที่สองเนี่ยพรหมคำที่สามธนบัตรอ่าเด็กๆอ่า รู้หรือยังคะว่ามีพยัญชนะใดที่ไม่ออกเสียงคะ อ่าเดี๋ยวเรามาดูเฉลยกันเลย ก็คือตัวรอเรือในตัวคำที่หนึ่งก็คือขว้างจักรตัวหอหีบคือพรหมน่ะเห็นไหมคะในคำว่าพรหมตัวรอเรือในธนบัตรนั่นเองค่ะเดี๋ยวเราไปดูสไลด์ต่อไปนะคะ อ่าจักรพรรดิธงชาติยาธาตุอ่าเดี๋ยวคุณจะเฉลยให้ดูก่อนแล้วเดี๋ยวคุณจะอธิบายให้ฟังนะคะ อ่าสระอีสระอีแล้วก็สระอุค่ะอันนี้เป็นสระที่ไม่ออกเสียงนะคะ อ่าทีนี้นะคะเรามาดูกันว่าความรู้ก่อนคำที่มีพยัญชนะและสระไม่ออกเสียงเนี่ยก็จะหมายถึงคำที่มีรูปของพยัญชนะและสระบางตัวปรากฏอยู่แต่รูปพยัญชนะและสระตัวนั้นนะคะเราจะไม่ออกเสียงเวลาอ่านนะคะแต่เด็กๆอย่าลืมนะคะเวลาเขียนเนี่ยเราต้องเขียนไปให้ครบนะคะเราจะไม่อ่านออกเสียงนะคะเวลาอ่านเท่านั้นแต่เวลาเขียนนะคะเด็กๆต้องเขียนไปให้ครบนะคะถ้าเด็กๆเขียนไม่ครบเนี่ยผิดทันทีเลยนะคะอ่าซึ่งจะจำแนกได้ดังนี้ค่ะไม่ออกเสียงตัวรอเรือหรือตัวหอหีบซึ่งอยู่กลางคำเช่นชนละมากพจนาถปรารถนา พราหมณ์เด็กๆสังเกตดูนะคะตัวอักษรที่เป็นตัวสีฟ้าคำแรกชนละมากตัวรอเรือเราจะไม่อ่านออกเสียงแต่ถ้าเด็กๆไม่เขียนรอเรือเนี่ยผิดนะคะเราจะไม่อ่านออกเสียงเท่านั้นนะคะ สองพจนาถตัวรอเรือเราก็ไม่อ่านออกเสียงเขาเหมือนกันนะคะปรารถนาอ่าเห็นไหมคะรอเรือไม่มีเสียงคำว่าพราหมณ์หอหีบก็จะไม่มีเสียงค่ะอ่าตอนนี้เด็กๆเริ่มจะเข้าใจบ้างแล้วหรือยังคะ เดี๋ยวเราไปดูสไลด์ต่อไปนะคะอ่าที่ไม่ออกเสียงตัวรออยู่หลังตัวสะกดอย่างเช่นคำว่าเกษตรคำว่ามิตรคำว่าเพชรเห็นไหมคะเวลาเราเขียนนี่ต้องมีเลยรอเรือแต่ถ้าว่าเราอ่านเนี่ยเสียงรอเรือเนี่ยจะไม่มีแล้วนะ ต่อไปนะคะข้อที่สามไม่ออกเสียงสระอิหรือสระอุที่อยู่กับตัวสะกดในคำบางคำอย่างเช่นเหตุพยาธิภูมิใจประวัติถ้าเป็นสระนะคะเด็กๆมันจะอยู่บนตัวสะกดหรืออยู่ล่างตัวสะกดนั่นเองค่ะหลักการจำนิดนึงนิดเดียวนะคะคือถ้าเป็นสระเนี่ยจะอยู่บนหรือว่าล่างตัวสะกดเท่านั้นค่ะ อ่าทีนี้มาดูตัวอย่างคำนะคะกิจวัตรนักสัตว์เห็นไหมคะเครื่องจักรตักบาตร บุตรธิดาใบสมัคร มิ่งมิตรมหา มหาสมุทรบัตรเครดิตบพิตรนะคะอันนี้นะคะน้องควรจะให้น้องสังเกตคำนะคะแล้วก็สังเกตว่าคำไหนที่ไม่ออกเอ่อตัวอักษรตัวใดที่ไม่ออกเสียงสระตัวใดที่ไม่ออกเสียงนั่นเองค่ะ อ่าต่อไปมาดูตัวอย่างสระนะคะเครือญาติปฏิบัติประสูติภาคภูมิรสชาติสมบัติสมมุติสาเหตุอัตโนมัติอนุมัติภัยพิบัติเห็นไหมคะถ้าเป็นสระเนี่ยจะอยู่บนตัวสะกดทั้งนั้นเลยค่ะ อ่า อันนี้นะคะก็จะเป็นพระเนตรศีรษะเมนขัดสมาธิขัดสมาธิอ่ะประวัติอุบัติค่ะ อ่านี่นะคะก็คำที่หนึ่งก็จะเป็นคำว่ากระยาศาสตร์อันนี้ก็จะหมายถึงขนมเดือนสิบของเรานะคะกอบด้วยกิโลเมตรชลมากญาติมิตรเหตุการณ์ มาดเมนวิจิตรสมมาตรแร่ธาตุกษัตริย์ตัวพยาธิธนะธนนัตธรรมชาติบัญญัติประพฤติพระธาตุ พระเมนมีเกียรติประกาศนียบัตรอ่านะคะสำหรับวันนี้นะคะครูเอ็มก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วคลิปต่อไปคลิปพรุ่งนี้นะคะครูเอ็มก็จะมาอ่าบอกความหมายของคำเหล่านี้ยี่สิบคำนี้ให้เด็กๆฟังนะคะสำหรับวันนี้ก็ครูเอ็มขอสวัสดีค่ะ